โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว Infest ทุกๆท่านนะครับผม กลับมาพบกันแล้วฮะ กับเกม Infest นะครับผม โอเค ฮัลโหลฮัลโหลมาละ
อ่าไปส่งผมก่อน
อะไร
อันนี้เราหาหาแป้งอยู่ปะ
ขอบคุณมากครับ รถคันนี้แรงที่สุดในเกมเลยเหรอ อ่าไม่ตอบผมด้วย ไม่เป็นไร ช่างเถอะ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ เจ้ารถคันนี้นะครับผม ซึ่งผมอะมีคนใจดีฮะ ผมเขาชวนผมตายไปรอบนึง ผมก็พิมพ์บอกเขาว่าผมขอยืมรถมาทำคลิปหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าได้ ผมก็เลยเข้ามาใหม่ฮะ เขาก็เลยให้ผม
ไม่เลยเลยเลย
<laughs> โอเคฮะ ต้องต้องขอบคุณเขามากเลย เขาคนนี้มากเลยฮะ ชื่ออะไรเนี่ย พี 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 บี พี บี โบอ่ะ น่าจะใช่ ใช่แหละ เขากำลังพาผมไปไหนไม่รู้สักที่หนึ่งฮะ แต่เขาผมรู้แค่ว่ารถคันนี้มันแรงมาก รู้แค่นั้นฮะ ดูมันชนเลยฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ เรามา เราจะมาทดสอบความแรงของรถคันนี้กัน แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง stream ด้วยนะครับผม หลักๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน
ไปละ
ขอบคุณครับผม ไปแล้ว เย็ดเคโคตรเท่ เฮ้ย มีกล่องซ่อมไหมอ่ะ
ไม่มีครับผมยังหาไม่ได้เลยก็ตรง
โอเค
ตรงไปตรงนั้นมันมีป้อมตำรวจมีที่ซ่อมอยู่อ่ะ
ตรงไหน
เนี่ยเอาไปหน่อยอ่ะ
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคครับผม เราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้กัน รถใหม่ฮะ แต่ผมว่าผมจะไม่ ไม่ ไม่ต้องซ่อมหรอกขับแม่งเลยอย่างเงี้ยแหละ ขอดูแบบเปิดในในวิชั่นกัน อุ๊ย โหรถแม่งแรงมากเลยว่ะ ชื่อเสียงมันน่ารำคาญมากเลย โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาพูดเรื่อง stream ก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมา stream ใน Twitch ใช่ไหม แล้วก่อนหน้านี้ผมจะเอาคลิปลงย้อนหลังตลอดเลยนะฮะ ใน YouTube คลิป stream ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัดไฮไลท์ช็อตสำคัญสำคัญช็อตตลกมันฮาลงใน YouTube แทน ส่วนคนที่อยากดูคลิป stream ย้อนย้อนหลังนะครับ ก็ต้องมาดูกันใน Twitch นะครับผมก็ต้องตามมาดูตรงนั้นนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลย เพื่อนๆหลายๆคนนะ ตามมาจาก YouTube เยอะมากเลยครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณครับที่ยังไม่ลืมผม แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะมาดูผมกันอยู่นะครับ หลายคนเลยที่ตามมานะฮะ ก็รู้สึกดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับ ใครที่ดูคลิป Twitch กระตุกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง ลอง ลองมาดูช่องผมใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผมปรับให้มัน อ่ะ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกระตุกน้อยลงนะครับความคมชัดมันน้อยลงแต่ว่าอ่าคนดูที่เน็ตไม่แรงมากจะดูได้ด้วยประมาณนั้นครับ ผมจะจะบอกว่ารถคันนี้โคตรแรงเลยเนี่ย ของจริงเลยไม่ติงนางเลย ผมอยากออกจากที่นี่วะ แม่งทางออกอยู่ไหนวะ โหรถแม่งแรงมาก โอเคน่าจะได้แล้วมั้งโอเค let's go ก็ตอนนี้ผม ผมมาทำคลิปไฮไลท์ลงใน YouTube ตลอดแล้วนะครับ ก็สิ่งที่จะมาบอกก็เกี่ยวกับ Twitch ก็ประมาณนี้ส่วน ช่องทางการติดตามเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับอยู่ใต้คลิปเพื่อนๆคนไหนที่ดูก็ลองกดดูใต้คลิปกันดูฮะผมจะเขียนบอกไว้เลยว่าผม stream กี่โมงถึงกี่โมงอะไรประมาณนี้ฮะก็เวลาตาราง stream ผมนะสำหรับคนที่อยากจะมาดูแต่ไม่รู้เวลานะครับผม stream ตอนประมาณสี่โมงครึ่งจนถึงประมาณสามทุ่มแล้วก็ตอนเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะนอกจากวันไหนติดธุระนะครับผมประมาณนี้นะครับวันที่ผม stream ก็ ยังยังยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะฮะในทั้งสังคม Infest หรือว่าทุกๆเกมที่ยังติดตามกันนะฮะก็อยากจะให้ตามกันมานะมาดูถ่ายทอดสดดีกว่ามันน่าจะสนุกกว่าดูย้อนหลังเวลาละเพราะฉะนั้น แต่สำหรับใครที่ดูไม่ได้จริงๆก็เข้ามาดูในทวิตเลยครับง่ายสุดผมมาทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างวิธีการกดเข้าไปให้กดเข้าไปที่วิดีโอมันก็จะมีให้ดูย้อนหลังแล้วครับผมประมาณนั้นนะเฮ้ยชี่รถมันแรงมาก เฮ้ยรถคันนี้ไม่ขับมันจริงวะ โอเค วันนี้นะฮะผมก็จะมารีเจนรถคันนี้ มันมีอะไรให้รีวิวบ้างวะมันไม่มีอะไรให้รีวิวเลย คือมันมีแค่ความแรงของมันแล้วก็เป็นรถที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้ แล้วก็ดูมันดิฟนะ เย็ดเค นึกว่าเล่นเกมขับรถแข่งอยู่ ของจริงว่ะ แรงมาก โอเค ก็ผมจะคอยอัพคลิป Stream Infest มาเอ้ยคลิป อ่าทำคลิป Infest มาให้เรื่อยๆส่วนเรื่อง stream เนี่ยมีน้องหลายคนถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าเมื่อไหร่พี่จะกลับมา stream Infest นู่นนี่นั่นโน่นประมาณนั้น ซึ่งผมจะให้คำตอบประมาณว่าตอนนี้ผมกำลังคิด plan อยู่เร็วๆนี้จะมี stream นะครับเร็วๆนี้จะมีจะมีคลิป stream ก็รอติดตามกันที่หน้า Facebook แล้วก็หน้า YouTube นะครับ น่าจะประมาณช่วงเดือนหน้าเดือนหน้าประมาณวันที่สิบกว่าจะมี stream นะครับผมเพราะฉะนั้น เพื่อนๆคนไหนที่รอดู stream อยู่ก็ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ โอเคก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับโอ้ยควันขึ้น เชี่ยแล้วกู ดูเหมือนจะไม่ไม่ได้รีวิวแล้วแล้วคันนี้คงจะไหม้ก่อนละ คงจะระเบิดก่อนละคงจะไม่ได้รีวิวแล้วสภาพนี้ ควันขโมงขนาดนี้โอ้ยตายเถอะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ มาบอกให้ทุกคนทราบทั่วกันนะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อยู่ช่องไหนช่องทางการติดตามเป็นยังไงนะครับผม ปกติ โอ๊ยไฟไหม้แล้วไอ้กิน ลงเฮ้ยเปิดไฟกด F เจ็ดเค ของจริงเลยวะเอาให้แม่งตายคารถไปเลยขับไปเงี้ย Ghost Rider ฮะเป็นรถของ Ghost Rider รถคันนี้ เชี่ยดูมันลุกไหม้นี่ มันเป็นชีวิตจริงนี่กูตายหาแต่ไฟลุกแล้วเรียบร้อย <sighs> โอเค โดยโดยรวมก็ประมาณว่า ตอนนี้ อยากให้เพื่อนๆตามมันไปนะครับตอนนี้ช่องของผมเนี่ยเรียกว่ามีคนมีคนเข้ามาอบอุ่นมากแล้วตอนนี้มี Discord นะครับมี Discord Discord คืออะไรใครที่อยากจะรู้จักผมมากขึ้นอยากจะรู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไง อยากจะลองได้มาคุยกับผมสักครั้งอะไรเงี้ยก็ตามมาที่ Twitch แล้วก็กด Subscribe นะครับผม มันผมจะเอาลิงก์ Discord ให้ลิงก์ Discord คล้ายๆ ที เอส สาม อะครับโปรแกรมโปรแกรมคุยกันเหมือน Garena Talk Talk อะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นโปรแกรมของ Twitch Discord ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทำให้ คนที่กด Subscribe เนี่ยได้คุยกับผม อย่างตอนนี้มีคนกด sub ผมอะ follow ส่วน follow นะกด sub ก็กด sub ถ้าเป็น follow ก็คือเหมือนกดติดตามใน YouTube กดติดตามว่า มันจะมีแจ้งเตือนมันจะมีนู่นมีนี่แต่ถ้าคนที่กด sub เนี่ยจะมีสติกเกอร์ให้เล่น มีไอคอนหน้าชื่อของทวิต ประมาณนี้ครับแล้วก็จะได้เข้ามาคุย Discord กับผมทุกวันเลยจนมันหมด กด Subscribe เดือนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับประมาณนั้นใช้บัตรทรูจ่ายได้บัตรเครดิตก็ได้บัญชี PayPal ก็ได้แล้วแต่ใครจะสะดวกช่องทางไหน Wallet ก็ได้นะครับ โอเคยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันไว้เจอกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้มาบอกนะฮะก็พามาขับรถเล่นนิดหน่อยนะครับผมก็ไว้เจอกันตอน ประมาณวันที่สิบกว่าๆนะครับของเดือนหน้าจะมี stream เกมที่เฟซนะครับผมน่าจะประมาณช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้านะก็คร่าวๆให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่อยากติดตามกันอยู่ก็รอดูฮะอันนี้บอกล่วงหน้าไปก่อนแล้วพอตอนช่วงใกล้ stream เดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามกันไว้เจอกันอีกทีตอน ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันไว้เจอคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปละสวัสดีครับคิดถึงทุกคนมากๆนะครับตามมาทวิตได้แล้วนะอยู่ใต้คลิปนะครับผมบ๊ายบาย